ถ้าคุณเลือกได้ คุณอยากได้ยินคำพูดคำไหนจากคู่ชีวิตของคุณคะ ฉันจะรักเธอจนกว่าชีวิตฉันจะหาไม่ หรือฉันจะรักเธอจนกว่าชีวิตเธอจะหาไม่ สวัสดีค่ะ มิลินคุยประกันนะคะ ใช่ค่ะ สองประโยคนี้ต่างกันตรงที่ว่า ฉันจะรักเธอจนกว่าชีวิตฉันจะหาไม่ คือถ้าฉันตาย ความรักของฉันก็จบลงตรงนั้น แต่ฉันจะรักเธอจนกว่าชีวิตเธอจะหาไม่ คือไม่ว่าฉันจะอยู่หรือตาย ฉันก็จะรักเธอจนนาทีสุดท้ายของชีวิตของเธอ ด้วยการทำบางอย่างให้แน่ใจ ว่าถึงฉันจะจากโลกนี้ไปแล้ว เธอและลูกจะต้องไม่ลำบาก มีชีวิตที่สดใสงดงามเหมือนเคย โปรดอย่าเข้าใจผิดนะคะ มิลินไม่ได้ต่อต้านคำพูดคำว่ารักกับคนรักนะคะ มิลินแค่ขอเสริมว่า รักเขาแล้ว ก็อย่าลืมทำให้ความรักเป็นรูปธรรมค่ะ หลายครอบครัว เมื่อหัวหน้าครอบครัวต้องลาจากไปก่อนวัยอันควร ภาระอันหนักอึ้ง มักตกอยู่ที่แม่บ้าน คนที่ไม่เคยออกไปหารายได้ อยู่บ้านเลี้ยงลูก ดูแลบ้าน อาจจะมีชีวิตที่ผกผันในวันที่สามีต้องจากไป คุณเคยไปงานศพใช่ไหมคะ มิลินเคยไปงานศพมากมายค่ะ สิ่งที่มิลินต้องเจอทุกครั้ง คือน้ำตาผู้สูญเสีย คำปลอบโยนจากผู้ร่วมงาน ที่บางครั้งคนปลอบเนี่ยก็อาจจะลืมเมื่อเขากลับไปถึงบ้าน พวงหรีดมากน้อย ขึ้นอยู่กับบารมีผู้ตาย ญาติผู้ตาย คนตายไม่ได้มีแต่คนแก่ เป็นได้ทั้งคนหนุ่มสาว วัยรุ่น เด็กหรือทารก และหลายครั้งค่ะ มิลินมีโอกาสได้มอบเช็คสินไหมมรณกรรมในงานศพ สิ่งที่มิลินได้เรียนรู้ ทั้งจากสายตาของมิลินเอง และจากปากของผู้รับผลประโยชน์ เขาบอกว่าคำปลอบโยนล้านคำ ยังเป็นแค่เพียงวาจา ยังไม่ทรงคุณค่า เท่าเงินจากเช็คสินไหม พวงหรีดวางเต็มศาลา ยังไม่ช่วยซับน้ำตา เท่ากรมธรรม์หนึ่งฉบับ คำว่ารัก บวกการกระทำ คือรักแท้ ภรรยาหลายคนรู้ซึ้งถึงความรักของสามี นาทีที่ได้รับเช็คสินไหม บางครั้งเงินสินไหมไม่ได้ทำให้ร่ำรวยเลยค่ะ แต่ช่วยให้แม่ม่ายและลูกกำพร้าผ่านความยากลำบากไปได้ ถึงวันนี้มิลินขอแสดงความนับถือและสรรเสริญความรักของหัวหน้าครอบครัวทุกท่าน ที่ยังดูแลคนข้างหลัง แม้ตัวเองไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว มิลินจึงกล้าพูดได้ว่า เขียนคำว่ารักตัวเท่าฟ้า ยังไม่ล้ำค่า เท่าลายเซ็นในใบสมัครเอาประกันค่ะ เรามาเติมความมั่นคง ลงไปในความรักกันนะคะ มิลิน ยินดีให้คำแนะนำอย่างมืออาชีพค่ะ เรามาลองคุยกันก่อนแบบพี่แบบน้อง แบบใจแลกใจค่ะ ถ้าคุยกันแล้วมัน work มันตอบโจทย์กับชีวิตของคุณ มิลินสามารถแก้ปัญหาที่คุณกังวล ที่คุณเป็นห่วงได้ เราค่อยมาคุยกันค่ะ ว่าจะให้มิลินน่ะดูแลคุณและคนที่คุณรักหรือไม่ แบบนี้แฟร์ดีไหมคะ ทุกความห่วงใยของคุณจะมีมิลินช่วยดูแลค่ะ คุณจะมีเราอยู่เคียงข้างคุณเสมอ และพบกันกับมิลินคุยประกันในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ